ละยอดละแยดอยู่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจุใจไปเลย ออกเป็นแผ่น ยังบ่ถึงตอนนั้นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ขุดตา
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า แม่น้องเจ้านายมาเก็บบักพริกจ้ะ สิเอาไปผัดกะเพราให้พ่อน้องเจ้านาย เบิ่งแม่น้องเจ้านายมาเจอเห็ดโคนหลวง ดอกใหญ่เลยเด้อจ้ะ หน้าเพิ่นสิลักออกเนาะจ้ะ นี่ ป๊าด ดอกใหญ่เลย ยังบ่ทันได้เห็นน้อยเลย เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิไปเลาะต่อจักหน่อย เดี๋ยวเฮามาเอาอันนี้ก่อนเด้อจ้ะ แล้วเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิกลับไปทำกับข้าวให้พ่อน้องเจ้านายก่อน แล้วเฮาสิไปเลาะเห็ดกันจ้ะบัดนี้ เผื่อเพิ่นออกหลายกว่านี้เนาะจ้ะ มาจ้า แม่น้องเจ้านายสิพางัดเลยเด้อจ้า นี่ มางัดกันเลยจ้า อึ๊บ ป๊าด นี่จ้ะ ดอกเห็ด เอาได้เท่าที่เอาเด้อจ้ะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่น้อ โอ้ ออกในขี้หินเลยเด้อจ้ะ เห็ดเขาก็เลย พุ้นเนาะ นี่ นี่ กำลังงามเลย เอ๊ะ เจ้านายบ่เห็นดอกนี้ มาเอาก่อน ย้านเพิ่นเห็น ย้านเพิ่นกายไปกายมาแล้วเพิ่นเห็น แม่น้องเจ้านายฟ้าวไปเอาตะกร้ามาจ้ะ นี่ เดี๋ยวค่อยไปหาต่อเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ แตงโม แตงโมไปหาเห็ดอีกไปเร็ว ดอกงามๆเลย ก้อนหินเลยจ้ะ เคิ่งตะกร้าอยู่เด้ โอ้ เสล็กมาขี้หินไปเลย นี่จ้ะ นี่ ยังอีกสามดอกเด้อจ้ะบัดนี้ นี่ นี่คือดอกสุดท้ายจ้า โอ้ย เอาไปพี่น้องเบิ่ง นี่ ดอกสุดท้ายเบิดแล้วเด้อจ้า บัดนี้มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้า นี่จ้า ผลงานของเฮา เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิกลับบ้านก่อนเด้อจ้า บัดนี้มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้เมนูหยังเนาะจ้า เดี๋ยวสิเอาไปทำเมนู เดี๋ยวสิเลาะกลับไปอยู่ดอกจ้า สิเลาะไปเบิ่งอยู่ ชุดก็บ่ได้พร้อมมาหาเห็ดเลยเด้อจ้ะ สิไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวเลาะไป แล้วก็กลับบ้านไปทำกับข้าวให้พ่อน้องเจ้านายจ้า บัดนี้ไปจ้า นี่ พาเลาะกลางวันแล้วจ้ะ บ่เจอ บัดมากลางคืนก็คือดอกบักใหญ่ปานนี้ นี่จ้ะ เห็ดที่เฮาได้หว่างเว็นนี่ก็เห็ดกินแล้วเด้อจ้ะ แล้วมาเลาะใหม่กลางคืนเผื่อเจออีก แล้วเจออีหลีเด้อจ้ะนี่เด้ โอ้ มีฮอดพี้เลยจ้ะ โอ้ สุบลุกปานหน่วยไข่แล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ พ่อน้องเจ้านายพามาเลาะอีกจากกลางคืนเลย กำลังสิท้อแล้วเมื่อกี้นี่ฮะ ว่าสิพากลับแล้วจ้ะ เพิ่นออกเป็นน้ำจิ้มซื่อๆเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ยังบ่ออกเต็มที่
ยังบ่ออกเต็มที่ เพราะว่าเพิ่นออกบ่องกระยอดกระแยดจ้ะ ขายาวขนาด กลางเว็นกะหมาน กลางคืนกะหมานคือเก่า ผัดใส่ไข่กะแซ่บ ชัว
เสียมเฮาก็ได้ แต่เล็กตัวคัก
เสียมน้อย พกพาสะดวก ได้สุดขาคู่ดอกเลยนะพ่อน้องเจ้านาย
ดัดเสียมคืนก่อน
ขุดเห็ดโคนหลวง ตะกร้ามาน้อยเนาะ
พอกินแล้วนี่เนาะ
พอกินแล้วไหมเนี่ย กินแล้ว ดอกสีขาว ขาวจั๊วะเลยในกล้อง ดอกงามขนาดเลยจ้ะ นี่ เอ๊ะ จุ่มนี่ จุ่มนี่แห้งแต่งาม เจอแบบนี้จักแบบขาวเต็มกองทางมึงเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ คือสิครับ เจอบ่องระยอดระแยดอยู่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจุใจไปเลย ออกเป็นแผ่น ยังบ่ถึงตอนนั้นเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
ขุดตาสวดไปเห็ดอันนี้ฮะ
ถ้าถึงเวลาแล้ว โอ้แหละ
ฝนตกใส่ซะ
ตอนเป็นเห็ดถอดเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ ตอนแบบนี้หันได้อยู่ แต่ตอนเป็นเห็ดถอดหันตี ถ้าถอดได้ก็ดีไปเนาะ ปึ๊บ หนึ่งจุ่มนี่ งามขนาด ไป ฝั่งหนึ่งพี่จ้ะ ออกห่างๆ กันเนาะ ออกเป็นแผ่นยาวมาเลยก็คือสิคัก พ่อน้องเจ้านายคือสิขุดม้วนแล้ว <laughs> ขุดม้วนเพิ่นว่า โอ้ ดอก โอ้ ภูมิใจนำเหนอ โอ้ พ่อน้องเจ้านายเบิ่งนี่นะ <laughs> งอยโพนอยู่ นี่ เบิ่งดอก
เป็นบ่อยสมบูรณ์แล้วเนาะ
แม่น ถอน แมงหลายเด้อ เน่าแล้วพ่อน้องเจ้านาย ผัดแล้วก็สิได้แกงตั๊วเนาะบัดนี้
ผัดใส่ไข่แล้ว
ดอกอะ ใหญ่ขนาด แกงใส่ผักเน่า
ใส่ปลาแดก
แกงปลาแดกโอ้ยปานนั้นจะไหน
เอา
เบิ่งหอยก็เลยอยากกินเห็ดเฮาละฮะ เฮาแย่งกันคนกับเห็ดค่อยคนกับหอย อืดขึ้นอืดโอ้เป็นตะลึกเป็นตะยาวดี ดีก็ดี ดอกใหญ่นี่ โคนเพิ่นคือสีอาหารแต่พน้องเจ้านาย อืดอืดโอ้หันดอกมาเนี่ย ดอกใหญ่ปะคุณเนาะ <laughs> เอาดอกหันนะพน้องเจ้านาย นี่ เอาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้าบัดนี้ นี่ผลงานของเฮาแต่ถ้าเฮาบ่ได้พัดเมื่อเว้นนี่ก็คือสิได้เต็มตะกร้าอยู่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะพ่อน้องเจ้านายก็เห็นเลยจ้ะพ่อน้องเจ้านายเลิกงานมาพอดีเลย ภูมิใจนำเสนอดอกนี้นะคุณเนาะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ก็ได้แกงนึงอีกคือเก่าเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะแม่น้องเจ้านายก็สิเอาไว้แกงจ้ะอันนี้เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฟ้าทั้งกลางวันและกลางคืนเลยด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตั้งแต่แจ้งจนค่ำเลยนะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ